สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับครับคลิปนี้ก็จะพากันไปเที่ยวนะครับตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวไหนนะ <laughs> เดี๋ยวทีมงานพาไปนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่สถานที่ไปเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงสวยงามขนาดไหนแล้วเส้นทางเป็นยังไงเราไปดูกันครับ
เมื่อยอยู่บ่ต้อง
โอ้ยระดับ
โอ้ยยืนข้อขนาดเลย
ก็เนี่ยมันว่ามอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้า
ยืนแล้ว ยืนแล้ว มากมากครับ
ถ่ายคลิปเห็นแล้วเนี่ย
เจอดอกแรก เจอดอกแรกอะ ไปไหมมอที่จอดถ่ายคลิป
หิวหิว
หิวครับหิวหิวมากครับ
หิวดินหิวทรายมากครับโคลนอย่างเงี้ย
ที่นี่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าที่ไหนเหมือนกันนะครับ
ครับ ว่าไม่อยากให้รู้มากครับเพราะว่า
รู้มากนะ
เดี๋ยวคนเข้ามาเที่ยวเยอะเดี๋ยวจะดราม่ากันเยอะนะฮะก็เลย
ใช่ครับเพราะว่าเราหนีดราม่ามาหลายที่แล้วครับ ตอนนี้ถ้าเรามีจ้างรถไถมาทำนี่ฮะสนามให้เราด้วยนะครับ จอดแล้วครับ เป็นไงเอาไงท่าน
มีอะไรครับ
มีอะไรท่านมีอะไรท่าน
มีอะไรครับ โอ้มันมีโคลนครับ
เสียงเงียบๆครับมีเสียงเงียบๆลงก่อนไหมลงก่อนไหม
ลงไปครับลงไปครับ
ลงนะ
แล้วเขาปั่นไว้โอ้ย นะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรียนครับ สบายมากสบายมาก ลุย ทรายแล้วนะฮะ ไปครับ ที่สวยงามมากนะฮะขอบอก
ได้ เอาละครับอีเหลืองเราครับ แล้วอีเหลืองแล้วครับ ไปครับอีเหลืองเทคใหม่ครับ โอ้มาแล้วครับคนใต้เรา ว้าแบบโหด โอ้โห ไปแล้วครับเหลืออีเหลืองแล้วครับ โอ้พี่หนุ่มใต้แบบเจ๋ง โอ้ยโหดเกินโหดเกิน เป็นไงครับเป็นไงครับ ไปโชว์ให้ไททันกระหล่ำดูอีกรอบได้ไหมครับ ไอ้เหลืองแล้วครับ โอ้สบายครับ
เล่นกันแล้วฮะตอนนี้ทั้งไททันทั้ง revo vigo แล้วฮะไปแล้วครับ หมุนใส่กันแล้วฮะ โกมาแล้วครับเสียแฮกอัดอั้นตันใจมานานไม่ได้เล่นนานนะฮะ ครับ มาแล้วนะฮะ นู่นครับไททัน ไปแล้วฮะ เล่นน้ำกันแล้วครับ นี่คือบรรยากาศนะบรรยากาศก็ไม่ต่างกับท่าไหนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้ผ่านชุมชนผ่านอะไรนะครับ ก็พักผ่อนกันเต็มที่นะเป็นที่ลับก็แล้วกันนะครับอย่าถามว่าที่ไหนนะครับผมก็บอกไม่ถูกนะครับว่าที่นี่ที่ไหนนะ <laughs> แต่ว่าบรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับ นะ นี่นะฮะไททันก็ได้เปื้อนแล้วนะครับเปื้อนดินเปื้อนทรายเปื้อนโคลนนะครับก็โอเคนะครับเด็กๆก็เล่นน้ำได้นะครับไม่ลึกน้ำไม่ลึกนะ นี่ครับทีมงาน คงกับข้าวมาเต็มนะฮะนี่นะครับตอนนี้ก็ทีมงานนะครับกำลัง จะปึงกันแล้วครับเรือเรียนฉุบฉีดนะครับเมื่อกี้เขา หลอกผมลงนะครับดีว่าไหวตัวทันนะฮะ
กระจอก
<laughs> ผมไม่ได้ป้อนนะครับของแต่งผมใส่ไว้เทเฉย ไม่ได้ใส่ไว้ลุย
300,000 นะ
อะไรจุ๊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 
ถ้าแม่มึงรู้มึงจะไม่ทำหน้าแบบนี้
ว่าเป็นยังอ่ะที่ลงที่ไอ้ลงมันเป็นยังนู่นลูกพี่ไอ้เจาะสน็อกเกิลให้มันลงแล้วไง้
โอ
ต้องตามเนี่ย
ใช่ไหม ต้องลงวินก็
ถ้านี่ผู้ใดเจาะมันแห้งอ่ะ
รออยู่สองคันอยู่ใช่ไหมไม่ต้องกลัว
กล้าใจน้ำหนูกูยันเรียกเนาะ
นะครับหน้าตาของทีมงานนะฮะ วันนี้มีความสุขนะครับได้ออกมาปลดปล่อยนะครับปลดปล่อยหลังจาก อะไรวิกฤตโควิดนะครับก็ออกมาปลดปล่อยกันนะฮะ นี่นะครับ ก็บอกว่าเจอตมเจอโคลนเจอดินเจอหินเจอทรายแล้วใส่ยับนะครับ ตอนนี้น้ำเนิ้มก็ลุยกันเต็มที่นะครับวิ่งลุยก็ตามคลิปเลยนะฮะ เขาเรียกว่าเก็บกดมานานนะครับ เก็บกดมานานนะ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ นะ วันนี้ มีแขกพิธีกร รับเชิญกิตติมศักดิ์นะครับ หมอปลาเดินหนีไปไหนครับหมอปลา <laughs> ล้างมือนะครับผม <laughs> พี่แสบนะครับช่องนายแสบนะ โอเค เป็นการแกล้งกันนะครับ เสียแหกขับรถพี่หนุ่มลงน้ำเล่นนะฮะลองสน็อกเกิล เดี๋ยว
เดี๋ยว
ถอยมาถอยมานะครับ เดี๋ยว ให้ ทีมงานนะ ให้พี่บอลเอา GoPro ไปถ่ายนะครับ
จะรับกูไปเลยครับเกียร์ธรรมดารอแป๊บเดียวเดี๋ยวคอยไปหาแป๊บเดียวแป๊บเดียวตอนฟ้าออกแล้ว โอ้ยของเขาดีจริงๆครับ
โอ้สุดยอดครับ
โอ้ เขาเกียร์ถอยบ่เป็น เขาเกียร์ถอยบนไหนนี่เขาบ่เป็นแล้วนี่
เอาละครับ6 speed เข้าเกียร์ถอยไม่เป็นครับเราก็เดินหน้าต่อสิครับ
เดินหน้าใช่ไหมครับ
เดินหน้าครับ
อ้าว เขาถอยจังไงวะเฮ้ย โอ้ตายห่าละ โอ้ตายเลยเฮ้ยเห็นจังไงวะ เห็นบ่เป็นเห็นบ่เป็น โอ้ยตายแล้วน้ำเข้ารถแล้วนี่เว้ยเห็นบ่เป็น น้ำเข้ารถ น้ำเข้ารถเว้ย เฮ้ยยังไงนี่เฮ้ย ไอ้มันเดินหน้าได้อย่างเดียว โอ้มันถอยเป็นแล้วถอยยังไงวะ เอาโอ้ยเกียร์ถอยตัวนี้
อย่าให้เครื่องดับเด้อ เร่งไว้เด้อ
เกียร์ถอยตัวนี้เกียร์ถอยตัวนี้
บุบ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  ไปดิบ เล่งแห้งกว่านี้กระแทกเลย ไปยาวไปยาวไปยัง ไปยาวไป
ปิดยังไงวะ
พี่แท็กชันบอกเอา อย่าปิดแท็กชันเปิดโล่
มันหูด
โอ้ถึงวัดแบบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายแล้ว
อ้าวนั่งกระโปงนะครับผม
ว้ายสวยแล้ว
โอ้โหครับ โอ้
เอา
เอ้ย
จอดเรียบร้อยดับ
คือไม่ได้จมธรรมดาครับ คานก็จมครับ
โอ้ยตายแล้วโอ้ย
ทำไงล่ะ
โอ้ยรถไอ้คอยตายแล้ว
ทำไง
รถดับรถดับ
ทำไงทิ้งไว้นี่สิ ได้ยินข่าวว่าอยากใช้วิน
โอ้โห
โอ้โห
ค้ำเลยนะครับ
สบายได้อยู่นะน่าจะได้ขายซากครับ ขึ้นสบาย
เรือนี่
ลองจัดเพิ่งตก
ไปวิ่น ไปวิ่นเอา
ฮะ
วิ่นเอา
ยังขึ้นสบายขี่คูดอีก
ขึ้นได้อยู่
แหกแหก บายมันบ่ขึ้นแล้วล่ะ ใส่โฟกูหนาลงไปเลย
ใส่โฟคุณหน้า
โฟกูหนาเลยกูหนาอยู่
ใส่โฟให้ใส่โฟให้หรือคำอีก
บ่ค้ำนั่น
ยังโมคำอยู่ เอาหนาลงไปอีก
บ่ใส่โฟโล่โฟโล่เดี๋ยว
นะครับ ตอนนี้นะครับแกล้งรถพี่หนุ่มนะ
เอาโฟโล่พ่อ ใส่หนึ่งหนึ่งสโลนั่นล่ะ
บอกเอาให้นี่แหละมันยังปันลง
ขาดมันสิไหม
บอก
จังไดก็ลง ใส่โล่ใส่หยังก็ลง
เอาจัดไป
กูลงไปอีก
เอาลงอีกนะครับตอนนี้ ข้างหลังลงแล้วจะเอาข้างหน้าลงต่อนะครับ หน้าไม่ขุดนะครับหน้าไม่ขุด
ไป
มันจะขึ้นให้ได้นะครับตอนนี้
พ่อเดินนะ
นะฮะ ระบบก็ดีจริง พอ
มันไปแล้ว
โมไปแล้วโมไปแล้ว <laughs> นี่ครับก็ ติดแล้วใช่ไหมครับ โอ้ยโอ้ยสวยแล้วครับเอารถพี่หนุ่มมาติดลมครับโอ้ยอะไรนะ
เก็บของ
เก็บของครับเก็บของ นะฮะตอนนี้
โอ้ทำไงจมเลย
กระโปรงเพาก็นั่งนะฮะล้อก็ลงไปเกือบมิดล้อนะ
นั่งพ่อจมลงไปเลยนะจะไปเบิ่งใกล้ๆเลย
จมมอมครับ
เฮ้ยโมเมนต์กันใจตายแล้วเฮ้ย
เรียบร้อยครับผมเก็บของครับเก็บของ
เป็นอะไร
เอาไปโหลดดู
ไปอยู่แล้ว นี่ผมมึงเอาไปผ่อนตัว โอเคผ่อนรถสามกันเดียว
เรียบร้อยแล้ว นี่เลื่อนซ้ายมือ เรียบร้อยครับผม เทคหนึ่งครับเทคหนึ่ง เรียบร้อย เอาละครับตอนนี้โทษไฟมองไม่เห็นแล้วครับ ค่อยๆกระเดือกกระเดือกกระเดือกกระดึกกระดึกกระดึกนะฮะ ตอนนี้ ปั่นแล้วปั่นแล้ว พี่หนุ่มว่าไงพี่หนุ่ม กระดาวแล้วครับกระดาวแล้ว ไม่ธรรมดานะครับดูเนินซะก่อนนะฮะ นี่นะแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับจึงเป็นเนินสูงนะฮะ เอาละครับ
เบาเบา
เบาๆ เอาละครับ
ดูดิครับจะแก้สถานการณ์ยังไงครับ เอ้ย
ถอยไหมถอยไหม ถอยได้อยู่ค่อยๆคานลง เสียซื่อไม่สู้เบิดโอ้ย
ไอ้โต้งสอนมา
เฮ้ย อันนี้ครับค่อยๆค่อยๆ ไปอยู่ไปอยู่ค่อยๆ ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ นี่ไล่หมดแล้วครับผม สถานการณ์นี้ผมรู้ดี <laughs> ใช่ไหมเสีย
ถอยหลังถอยหลังค่อยๆค่อยๆถอย
ค่อยๆถอยค่อยๆถอย
ค่อยๆมันไปอยู่นะ
มันไปอยู่มันไปอยู่ ไปแล้วครับ ลงน้ำไปเลยครับ เอาละครับ
ลงไปอีกลงไปอีก
อะไรนะเพื่อนแฮก
กูเห็นอายกูอีกแล้วมึงนี่
พี่หนุ่มนี่ยุขึ้นจริงๆนะครับชอบมากเลยนะคนยุขึ้นนี้ กลับมาแล้วครับ ไล่3สโลแล้วเอาแล้วครับ ลอยแล้วครับลอยแล้วไปขึ้นขึ้นไปขึ้นอ้าวได้ครับผมโอ้สุดยอดอ้าว ว้าว มีล้อยกครับโอ้โห สุดๆโอ้ ของแท้อีหลี
แล้วโหยบอกว่าขึ้นไปเป็นหลุมหนึ่ง
เป็นไงครับแฮกขั้นต่อไป
กูอ้อมทางนี้ก็ได้ครับ
ยอม มาหลอกแกเฉย
ไปดาวรถมาแล้วดาวรถมา
ไม่ทันแล้วครับขึ้นไปข้างบนแล้วฮะ ตอนล้อยกไปครับใจแป้วไหมครับ
ลบมาแล้วมาแล้ว
รถขึ้นนี้บ่ มัน
มาแล้วครับ เสียแฮกนะครับผมจะขึ้นได้ไหม
ครับผมยาก
เอ้ยเอ้ยโอ้โห มานิ่มๆเลยฮะมานิ่มๆเลย
นี่นะตรงนี้หมดแล้วครับผม เฮ้ยอีกขั้นอยู่ไหน
ไปแล้วครับหมดแล้วครับ
อีเหลืองอยู่ไหนอีเหลือง
เอาอีเหลืองก็มาขึ้นมา
เขาไป standby ถ่าดึงหนี
เดี๋ยวไปสิดึง เมื่อกี้ไอ้ทางมันถูกมันเบิดไม่ขึ้นมาได้มันขึ้นมาในชุดนี้ว่าได้
นี่
เมื่อกี้มันชุดนี้นี่แต่ว่าเอ็มบอรอบสองมามีขาดเลย
ครับตอนนี้เราสำเร็จนะครับผมเอาไปจุ่มขึ้น
เห็นมิซูแล้วยังเห็นมิซูแล้วยัง
โอ้นี่ครับนี่ครับมิซูนะครับผม
เดี๋ยวจะเอาคันไหนมาลอง test ดูไหมนี่
นี่
ฟ้ามาลงนี่เลย
ลงนี่แล้วหัวซักกรุบลงนี่
เนี่ย
ก็คร่าวๆนะคลิปสั้นๆนะครับแนะนำ ไม่ได้แนะนำสิครับพามาดูสถานที่เที่ยวลับอีกที่หนึ่งนะครับของกลุ่ม ปุ๊บปั๊บ 4x4 ไปเป็นพังนะครับหรือ saveubon นั่นเองนะฮะ <laughs> นะฮะนี่นะครับนั่งกินข้าวกันอยู่ข้างหลังนะ กินบรรยากาศกันนะครับ จากเก็บกดกันมานานนะไม่ได้ออกนะครับไม่ได้ออกเที่ยวนะฮะเพราะว่าติดวิกฤตโควิดกันยาวนะครับยาว ก็ได้ปลดปล่อยกันนะครับเจอน้ำเจอดินเจอทรายเจอโคลนก็ลุยกันเต็มที่นะฮะนี่นะครับ เป็นยังไง เส้นทางก็ตาม คลิปวิดีโอนะครับกล้องหน้ารถผมเลยนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเป็นตอนๆไปนะ นี่ก็เป็นสันทรายนะครับเป็นสันก็เล่นรถนะครับนี่เสียแฮกวิ่งนะครับรอยรถเสียแฮกวิ่งวิ่งวิ่งไปโอ้มันนะครับมันสนุกนะครับวิ่งในน้ำก็วิ่งได้นะน้ำไม่ลึกนะน้ำไม่ลึกเท่าหน้าแข้งนะครับเท่าหน้าแข้ง แต่ว่าเข้าไปลึกไกลๆแล้วก็ ท่วมหัวได้นะ <laughs> นะครับก็ระวังกันด้วยนะครับเด็กๆเล่นน้ำได้นะเด็กๆเล่นน้ำได้ตรงนี้นะครับพาลูกพาหลานมาได้นะครับก็ เป็นสถานที่อยู่แถวโซนท่าบ่อบ้านอะไรนะครับ หนองบ่อนะครับหนองบ่อบ้านหนองบ่อนะครับตรงนี้ก็ไกลชุมชนนะครับก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับชุมชนนะครับก็ไม่มีดราม่าอะไรกันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้มาเยอะนะฮะเดี๋ยวจะดราม่ากันมากนะครับก็เอาไว้เป็นที่ลับอีกที่หนึ่งก็แล้วกันนะที่มันดังๆบางทีเราไปเนี่ยก็กลุ่มผมไปอย่างนี้ก็ไปโดนดราม่ากันเยอะนะครับว่าไปปั่นไปอะไรนะฮะแต่ตรงนี้ก็เป็นที่ สาธารณะนะก็เป็นที่ลับกันแล้วกันนะครับไม่มีใครมากันนะก็ เอาไว้ เอามาให้ชมกันก็แล้วกันนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะกับการเที่ยวนะครับ ปลดปล่อยนะปลดปล่อยหลังโควิดนะครับของกลุ่มปุ๊บปั๊บ 4x4 นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย